อิโมจิตัวแรกถูกสร้างขึ้นที่ญี่ปุ่นในปี 1999 และผู้คนทั่วโลกก็ส่งมันนับพันล้านครั้งตั้งแต่นั้นมา มาดูกันว่าคุณจะแปลอิโมจิได้เก่งแค่ไหน เกมมีทั้งหมด 5 รอบ และคุณจะมีเวลา 7 วินาทีต่อปริศนาแต่ละข้อ เชิญหยุดวิดีโอชั่วคราวได้ตามสบายถ้าคุณต้องการเวลาเพิ่ม และตรวจคำตอบของคุณได้เลยในตอนท้าย พร้อมหรือยัง เริ่มกันเลย รอบที่ 1 สำนวน ไม่ใช่สำรวมนะ สำนวน โอเค เริ่มต้นด้วยสำนวนง่ายๆ เป็นการอุ่นเครื่องก่อน บอกแล้วว่าง่ายเหมือนปอกกล้วยเข้าปากเลย ข้อต่อไป ความรู้คือพลัง นานทีปีหนเลยล่ะกว่าจะเกิด พระจันทร์สีน้ำเงินขึ้น อย่าเล่นกับไฟ เอาล่ะ คุณมี 7 วินาทีสำหรับข้อต่อไป เงินไม่ได้งอกจากต้นไม้ ปากคนยาวกว่าปากกา อิโมจิเจ๋งกว่าปากกาอีกใช่ไหมล่ะ เอาล่ะ ข้อต่อไป หมาเห่าไม่กัด โอเค รอบที่ 1 จบไปแล้ว นี่ก็แค่อุ่นเครื่องเองนะ รอบต่อไปคือ รอบที่ 2 เพลง นับกันครบหรือเปล่า มีแหวน 7 วงนะ ก็คือเพลง Seven Rings โดย Ariana Grande ไงล่ะ คุณเคยวิ่งกับหมาป่าหรือเปล่า ดูเหมือนว่า Selena Gomez แล้วก็ Marshmello จะเคยนะ ถึงกับแต่งเพลงที่ชื่อว่า Wolf ผู้ชายคนนี้ไม่ใช่คนที่ดีที่สุด เพลง Bad Guy ของ Billie Eilish Thunder โดย Imagine Dragons Miley Cyrus รู้วิธีจัด Party in the USA หยุดก่อนได้ไหม ช้าลงหน่อย เพลง Despacito โดย Luis Fonsi จะลองเพลงเก่าแต่ยังเก่าดูบ้างไหมล่ะ Can't Help Falling in Love ของ Elvis Presley Bicycle Race ของวง Queen ขอเพลงฮิตอีกเพลงของวง Queen กำลังมาแล้วนะ Queen กำลังขอร้องคุณว่า Don't stop me now แต่เรายังเหลือรอบอื่นๆอีกนะ มาถึงข้อสุดท้ายในหัวข้อเพลงแล้ว My Heart Will Go On ของ Celine Dion มีแต่อิโมจิเต็มไปหมดเลย แล้วคุณชอบอันไหนกันบ้างล่ะ ยกโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วพิมพ์อิโมจิที่คุณใช้บ่อยที่สุดในคอมเมนต์ข้างล่างได้เลย ถึงเวลาของรอบที่ 3 คนดัง คนดังคนแรกของรอบนี้คือทอม ครูซ วันที่ถ่ายวิดีโอกับแฮม อ๋อ ต้องเป็นเดวิดเบคแฮมแน่เลย คุณต้องไม่มีทางทายผิดเป็นคนอื่นแน่ บียองเซ่ไง อิสลาฟิเชอร์ แล้วก็มาถึงข้อที่ยากที่สุดในรอบนี้ โรแวน แอตคินสัน ทายถูกกันหมดหรือเปล่า ยังเหลือเกมอีก 2 รอบนะ รอบที่ 4 หนัง ใช่แล้ว The Lord of the Rings อู้ Jaws Ghostbusters Pitch Perfect The Good Dinosaur Cats ล้อเล่นน่าคงไม่ถูกเจ้าเหมียวพวกนี้หลอกเอานะ เรื่อง Inside Out ต่างหาก Mary Poppins The Sound of Music Clockwork Orange Thor Frozen. Paddington. Alice in Wonderland. Hulk. 500 Days of Summer. Planet of the Apes. Life of Pi. Free Willy. It. The Martian. Zootopia. Green Book. A Star is Born. รอบนี้ทำคะแนนได้ดีไหมเพื่อนๆ เก่งมากเลย ฉลาดนะเนี่ย คราวนี้รอบสุดท้ายแล้ว แต่ว่ายากกว่ารอบอื่นๆเลยล่ะ พร้อมหรือยัง รอบที่ 5 ประเทศ คิวบา ฉันหวังว่าคุณจะมองออกนะว่ามันเป็นรถแวน เพราะมันคือประเทศบอตสวานาไงล่ะ เฮ้ย หรือบางทีใช้รูปสวรรค์อาจจะดีกว่านี้ ไม่ได้เรื่องเลย ช่างมันเถอะ ไม่แน่ใจนะว่าจะมีวาฬมากแค่ไหน แต่นี่คือแคว้นเวลส์ สเปน อะไรนะ ปวดหัวเหรอ อันสุดท้ายแล้ว สิงคโปร์ งั้นก็ถึงเวลาวัดคะแนนแล้วล่ะ เพื่อนๆทำกันได้กี่ข้อบ้างเอ่ย ถ้าคะแนนทั้งหมดของคุณอยู่ระหว่าง 40-50 คะแนน ขอประกาศอย่างเป็นทางการเลยว่าคุณใช้ภาษาอิโมจิได้คล่องมาก อย่าลืมใส่ลงไปในประวัติการทำงานด้วยล่ะ ได้คะแนนระหว่าง 20-40 คะแนนหรอ เก่งมาก คุณคงแยกใบหน้าที่มีน้ำตาแห่งความดีใจกับใบหน้าน้ำตาแห่งความเศร้าออกนะ สุดท้ายถ้าคุณได้ต่ำกว่า 20 คะแนน ยินดีด้วย คุณคงไม่ได้ใช้เวลากับโทรศัพท์สักเท่าไหร่ หรืออาจใช้คำพูดจริงๆ เวลาส่งข้อความ ว้าว เฮ้ย ถ้าวันนี้คุณได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ กดไลค์ให้วิดีโอนี้และแชร์กับเพื่อนๆด้วย เรายังมีวิดีโอเจ๋งๆ อีกมากมายที่ฉันคิดว่าคุณจะต้องชอบ เพียงคลิกทางซ้ายหรือขวาและอยู่กับเรา ชีวิตสดใส